5 years ago, Thanos erased half of the population of the universe. But the people of this planet brought everyone back with a snap of a finger. The sudden return of the population provided the necessary energy for the emergence to begin.
คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของกลุ่ม superhero ที่น่าจับตามองมากนะครับ หลังจากมีการประกาศสร้างออกมากับ The Eternals ของ Marvel ซึ่งถือว่าเป็นผลงานล่าสุดของการรวมกลุ่ม superhero สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์จากต่างดาวที่อยู่บนโลกมนุษย์ของเราใบนี้มาหลายพันปีแล้วนะครับ แล้วอย่างที่เราทราบหลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของ Avengers Endgame เกิดขึ้นเหล่า The Eternals นั้นจะต้องปรากฏกายขึ้นมาจากที่หลบซ่อนนะครับ เพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกโดยการรวบรวมพลังและพลานุภาพของพวกเขาในการปกป้องมนุษยชาติจากศัตรูตัวฉกาจต่างดาวที่เรียกว่า The Deviants นั่นเองครับ
We have watched and guided. We have helped them progress.
ซึ่ง Eternal นั้นถือเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อยู่เหนือวิวัฒนาการของมนุษย์ทั่วไปนะครับ เพราะพวกเขามีพลังเทพเจ้า ซึ่งความสามารถพื้นฐานของ Eternals ที่ทำได้เหมือนกันหมดสำหรับพวกเขาคือการใช้พลัง Cosmic Energy นั่นเองนะครับ ซึ่งพลัง Cosmic Energy นั้นมีหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นพละกำลัง ความเร็ว พลังจิต การเปลี่ยนสสาร การบิน แม้แต่การฟื้นฟูร่างกายของตัวเอง แต่ละสมาชิกของ Eternals นั้นมีพลังพิเศษที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่เหล่า Eternals นั้นเมื่อรวมตัวกันเขาจะมีการทำพิธีหนึ่งที่เรียกว่า Unimind Unimind คือพิธีกรรมในการรวบรวมพลังจิตของแต่ละบุคคล และรวมเป็นพลังน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซึ่งเราเคยเห็นมาแล้วจากตัวอย่างในภาพยนตร์เรื่อง The Eternals ซึ่งเหมือนกับการถอดจาก comics มาสู่จอยักษ์โดยเฉพาะเลยครับ
You hear that? Eternals assemble.
Whoa. Hi.
Hello.
Hey, who's your gardener?
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเร้าใจและอลังการงานสร้างตาม signature และลายเซ็นของ Marvel แล้วนะครับ เราต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นความแข็งแรงมากของภาพยนตร์เรื่อง The Eternals แน่นอนครับ คือการระดมดาราแถวหน้าทั่วฟ้า Hollywood ครับ ดาราคนแรกของเรานั้นคือแองเจลีนาโจลีนักแสดงสาวผู้มากความสามารถเธอมารับบทเป็นธีน่านั่นเอง เธอจะมีความสามารถในการประจันบานหรือต่อสู้ประชิดตัว และเธอมีหอกที่มีพลังพิเศษเป็นอาวุธคู่กายครับ คนต่อไปก็ไม่แพ้จากแองเจลีนาโจลีมากเท่าไหร่นะครับเขาเองนั้นชื่อริชาร์ด มาเดนผู้โด่งดังจากซีรีส์ Game of Thrones เข้ามารับบทเป็นอิคาริสผู้ ทรงพลังนั่นเอง เขาสามารถปล่อยแสงจากตาของเขาและมือสองข้างของเขา นอกเหนือจากนั้นพลังพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เท่มากๆ เขาสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงครับ คนที่ 3 นั้นคือซามาฮาเยกนั่นเองนะครับ เธอมารับบทเป็นเอแจ็กเธอนั้นเป็นหัวหน้าเทพเจ้าผู้ปราดเปรื่อง แล้วต้องยอมรับว่าความสามารถพิเศษของเธอนั้นเหมือนเหล่าเทพทั่วไป ความสามารถที่จะรักษาทั้งเหล่า Eternal และเหล่ามนุษย์ครับ
We have loved these people since the day we arrived. When you love something, you protect it.
สำหรับนักแสดงสาวคนต่อไปก็ไม่แพ้กันนะครับ เธอมีชื่อว่าเจมมาเชน เธอมารับบทเป็นเซอร์ซี่ ผู้มีความเมตตาต่อมวลมนุษยชาติ เธอมีความเชี่ยวชาญในการเปลี่ยนแปลงสสาร และเปลี่ยนรูปร่างของสรรพสิ่งใด ๆ ที่เธอแตะหรือจับมันขึ้นมาครับ และคนต่อมาคือลีอาแม็กฮิลนะครับ เธอมารับบทเป็นสไปร์ความสามารถของสไปร์นั้นเธอเป็นผู้มีจิตวิญญาณที่เป็นอมตะถึงแม้ว่าร่างของเธอนั้นคือเด็กสาวนั่นเองนะครับ และในเวลาเดียวกันเธอสามารถที่จะสร้างภาพลวงตาต่อหน้าทุกคนให้เสมือนจริงแทบจับผิดไม่ได้เลยครับ คนต่อไปคือไบรอันไทรีเฮนรี่นั่นเอง เขามารับบทเป็นฟาสโตสนะครับ นักประดิษฐ์จอมอัจฉริยะผู้มีความชำนาญด้านวิชาเทคโนโลยีให้กับเหล่า Eternals ครับ คนต่อมาคือลอเรน ริดลอฟนะครับที่มารับบทเป็นมัคคารีนะครับผู้มีความเร็วดุจพายุนะครับ เธอเป็นคนเดียวที่หูหนวกนะครับจึงทำให้เสียงโซนิกนั้นไม่สามารถทำอะไรเธอได้ ระหว่างที่เธอใช้ความสามารถในการวิ่งเร็วครับ คนต่อมาคือนักแสดงดาวตลกชื่อดังนะครับคูเมลนันจิอานีเข้ามารับบทเป็นคิงโกะนะครับเขามีพลังความสามารถกับพลัง cosmic ที่เขาสามารถปล่อยพลังออกมาได้จากมือสองข้างของเขาครับ และคนต่อมาคือแบร์รี่โคแกนนะครับที่มารับบทเป็นดรูอิกผู้รักสันโดษนะครับและความสามารถที่โดดเด่นของเขาคือการควบคุมพลังจิต และเป็นคนที่สามารถควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ได้เช่นกันครับ คนต่อมาไม่พูดไม่ได้นะครับ เขาก็คือดอนลีหรือที่เรารู้จักกันดีภายใต้ชื่อมาดงซอกนั่นเองนะครับ เขามารับบทเป็นกิลกาเมชผู้ทรงพลังแก่งกล้า เขาเก่งกาจในการต่อสู้ระยะประชิด และเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ Eternals ทั้งหมดเลยครับ
Why didn't you guys help fight Thanos? Or any war, all the other terrible things throughout history?
We were instructed not to interfere until now.
สิ่งที่เราต้องจับตามองกับเนื้อหาสาระเรื่องราวของดาราก็แน่นอนครับผู้กำกับหญิงคนนี้โคอีจาวเราจำเธอได้นะครับ เธอคว้ารางวัลออสการ์มาแล้วจากภาพยนตร์เรื่อง Nomadland และแรงบันดาลใจของเธอที่ผลักดันให้เธอมาเป็นผู้กำกับชาวเอเชียในการกำกับ superhero สายพันธุ์ Marvel นั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แต่จากลายเส้นของตัวอย่าง เส้นเรื่องที่เราเห็นเนื้อหาสาระที่เราคุ้นเคยสำหรับคนที่เคยอ่าน comic แล้ว ความท้าทายครั้งนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับซึ่งเป็นความท้าทายที่คุณต้องไปติดตามในโรงภาพยนตร์กับ The Eternals ครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และแน่นอนรบกวนช่วยแบ่งปันคลิปดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ทีมงานจะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับขยับแว่น Talk ครับ